ดีจ้าเพื่อนพามาดูผักกาดแก้ว อายุน่าจะประมาณเดือนกว่าแล้วเพื่อน เราก็หว่าน หว่านเมล็ด พอเขาได้ประมาณสูงประมาณ สามนิ้วนะเราก็จับใส่ในนี้เลยเพื่อน อันนี้กินได้แล้วนะเพื่อน แต่น้อยยังมีผักกาดในตู้เย็นอยู่ เราใส่พวกเปลือก ประมาณขนาดนี้ เปลือกไอ้พวกมันฝรั่งเปลือกแครอทเปลือกหอมเปลือกกระเทียมพวกเปลือกผัก ผลไม้น่ะที่เราปอกกินเราก็ ให้เขา อยู่ข้างล่างนะ แล้วก็เราซื้อดินถุงมาใส่ประมาณขนาดเนี้ยดินถุง อันนี้ก็เป็นเปลือกอันนี้ก็เป็นดินถุง ให้สูงประมาณ สี่ สี่นิ้วน้อยว่า แล้วก็ ปัก ปักต้นกล้าเข้าไป อันนี้ปักน้อยน่าจะปักบางบางต้นน้อยน่าจะปักประมาณแปดเก้าต้น บางต้นก็มีน้อยก็เจ็ด ดูสิสวยไหมเพื่อนอันนี้อันนี้เป็นรูหอยทากเขากิน หอยทากตัวเล็กๆเขากิน แล้วพวกแมลงมากิน ดูสิถุงประมาณ สูงประมาณเกือบ คืบหนึ่งนะ มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกระถาง แล้วก็อยู่ที่สวนด้วยเพื่อน แค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วเพื่อนแค่นี้ ผักกาดแก้วซื้อมา ถุงแค่ประมาณ ยี่สิบห้าบาทเองเพื่อนได้ตั้งหนึ่งพันกว่าเม็ดนะ จริงๆแล้วเขาต้องไม่ปลูกใกล้กันอย่างเงี้ยเพื่อนแต่น้อยมีเยอะไงก็เลยปลูกอย่างเงี้ย วันนี้ฝนตก เขาเลย เขียวชอุ่มเลยเพื่อน เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นด้วย นี่บางต้นนี่ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะกินได้แล้วล่ะต้นนี้ดูสิต้นนี้เขา เป็น ยังไม่แน่นนะแต่ก็ ใช้ได้ ใบนี้ใบใบนี้ไม่ค่อยสวยเนี่ยใบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวน้อยจะ ทำความสะอาดนี่ไงเห็นไหม ใบนี้ไม่สวย เด็ด ก็เด็ดเด็ดกินใบเงี้ยใบนี้ก็แก่แล้ว ตรงนี้น่าจะมีหอยทากเยอะดูสิกินเป็นรูเลยเพื่อนดูสิรู เดี๋ยวตอนกลางคืนน้อยจะมา มาส่งหอยทาก ต้นนี้ใบนี้เจอแดด เจอแดดไหม้เลย แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนหรอกเห็นเขาบอก เยอะเนาะเพื่อนเนาะ ไม่รู้จะมีไม่รู้มีกี่ต้นนะแต่น้อยว่ามากกว่า แปดต้นน้อยใส่ใส่ไป โอ้นี่ไงหอยทาก อยู่กินตรงนี้นี่เองหอยทากนะ น้อยโยนไปไกลๆ แต่มันก็กลับมาคืนนะเพื่อน รู้หัก ได้ยินเสียงก๊อกเลย หักกิ๊ก ใบเหลืองๆ เวลาน้อยไปปอกเปลือกผักเนาะเราก็เก็บไว้ กรอบ กรอบมากเลยแต่น้อยไม่กินอันนี้เพราะว่าอันนี้ หอยทากกินเลย ใบนี้ก็ไม่กินหรอกใบเนี้ย แต่ป้องกันแสงแดดให้เขา คุมแล้วข้างในใบข้างในจะได้สวยๆนะ จะมีนั้นนะเพื่อน มี ต้นที่แก่แล้วน้อยเอาไว้เก็บเมล็ด เอาไว้ สวยไหมเพื่อน ฝนตก หักมาเลยนะ สีขาวก็สวยนะสีขาว มาพามาดูสีขาวดีกว่าเพื่อน ดอกดาวกระจาย สีขาวดูสิ อืม เราจะเก็บเมล็ดไว้ ฝนตก อีกเดือนหนึ่งก็จะ เข้าหน้าหนาวเข้าแล้วเพื่อนอีกเดือนหนึ่งอ่ะนี่ไงเห็นไหมเมล็ดเมล็ดของดอกผักกาดแก้ว กำลังจะออกดอกแต่ไม่รู้จะมีดอกหรือเปล่านะเพื่อน เพราะว่าซื้อมาบางทีเขา พันธุ์เขาจะไม่สามารถเอาเมล็ดได้แต่น้อยก็ลองดูนะนี่ไงดอกดอกเขาแต่ไม่รู้จะมีเมล็ดไหมมีดอกแต่ไม่รู้จะเมล็ดจะให้หรือเปล่า แต่ก็เก็บไว้ดูสินี่ไง อันนี้ กินได้นะคะเพื่อนถ้าผักกาดแก้วถ้าเราไม่มีอะเนาะ เห็นไหม แต่อันนี้มันน่าจะขมนะน้อยว่านะแต่น้อยก็ยังไม่กินนี่นี่ไงต้น เก็บ พวกนี้กินไม่ทันเราเด็ดข้างล่างเขาก็จะโตข้างบน เยอะแยะเลยมีหลายต้นเพื่อนข้างใน ไว้เมล็ด เอาอันนี้ไปทิ้งไกลๆ ทำไมต้นหักมาดูสิ ต้นเขาหัก น้ำโค้งเลย อันนี้ต้นนานิสเตชันเขากิน กินอันนี้ได้นะเพื่อน กินใบเอาไปห่อ ห่อหมก แต่กลิ่นมันฉุนฉุนมากเลยเพื่อน ดอกเขากินเนี่ยเหมือนพริกไทยเลยดอกเขากิน กิน เผ็ด เผ็ดเหมือนพริกไทย คุณสมบัติเขาดีด้วยเพื่อนเป็นเหมือนกับฟอกโลหิต ทำให้ สุขเอ่อเลือดสูบฉีดนะ สูบฉีดดีขึ้น น้อยเวลาพูดนี่ชอบหยุดกลางคัน สวยมากเลยน้อยชอบ ต้องเก็บไปเก็บไปแล้วก็เอาไว้ ไป ห่อเนาะห่อเนื้อเหมือนใบเชื้อพูนะเพื่อน น้อยว่าถ้า แล้วแต่คนชอบนะแต่กลิ่นมันแรงมากเลยน้อยไม่ค่อยชอบกิน กินแรงกว่าเชื้อพลูอีกเพื่อนน้อยว่า แต่เขาบอกกินแค่วันละสามใบ ก็ดีต่อสุขภาพเพื่อน อุ้ยฝนตก น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนฝนตก ขอบคุณมากนะคะเพื่อนที่เข้ามาชม